Safety Breaker กันดูดที่ได้รับรองมาตรฐาน IEC 61008-1 และมาตรฐานมก. 2425-2552 ซึ่งปัจจุบันนะครับได้เปลี่ยนเป็นมาตรฐานมก.ใหม่ 2425-2560 Safety Breaker กันดูดที่ได้รับรองมาตรฐานดังกล่าวนี้นะครับจะมีคุณสมบัติในการตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วเพียงอย่างเดียวครับจะไม่ได้ตัดวงจรเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรและไม่ตัดวงจรเมื่อเกิดการใช้กระแสไฟฟ้าเกินครับ ดังนั้นนะครับการนำ safety breaker กันดูดที่ได้รับรองมาตรฐานดังกล่าวนี้ไปใช้งานนะครับจึงต้องใช้งานคู่กับ circuit breaker เสมอทั้งนี้เพื่อให้ circuit breaker นะครับทำหน้าที่ตัดวงจรเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรและตัดวงจรเมื่อเกิดการใช้กระแสไฟฟ้าเกินครับส่วน safety breaker กันดูดนะครับจะทำหน้าที่ตัดวงจรเมื่อเกิดไฟฟ้ารั่วครับเพราะฉะนั้นการเลือกค่าแอมป์ของ safety breaker กันดูดที่ได้รับรองมาตรฐานดังกล่าวนี้นะครับควรเลือกให้มีค่าแอมป์ของ safety breaker กันดูดมากกว่าค่าแอมป์ทริปของ circuit breaker ครับ safety breaker กันดูดนะครับเหมาะที่จะติดตั้งก่อนเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเฉพาะจุดครับไม่เหมาะที่จะใช้เป็น main breaker ของบ้านครับ